สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 13 เมษายนอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้กับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับชุดเครื่องเสียง วันนี้ทยอยส่งมอบ 4x4 ตามออเดอร์ ชุด 65,000 บาทนะทั้งหมด 6 ชุดนะครับ แล้วก็ ชุด 2x2 35,000 บาท วันนี้ รันกันยาวทั้งหมด 12 ชุดนะครับ แล้วก็ชุด 8x8 วันนี้ออเดอร์อยู่ 2 ชุดเนี่ยทยอยเร่งแพ็คส่งลูกค้าที่สั่งจองว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับ แล้วก็ชุดนี้เป็น4x4ครับทยอยเร่งส่งมอบกับโปรโมชั่นพิเศษโปรดีทีเด็ดทุกวันเนี่ย มันจะผ่านช่องทาง Shopee Lazada แล้วก็ช่องทางของแอปพลิเคชันต่างๆ ครับเลื่อนทางผ่านแม้กระทั่ง TikTok ก็ยังมีนะครับลูกค้าที่สั่งมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับบรรยากาศเนี่ยจุดนี้4x4ครับ มี4x4ทั้งหมดนี่3ชุดกำลังเตรียมประกอบหัวเครื่อง พี่น้องโคราชพี่น้องจังหวัดตรังนะครับ ตามรายการนี้เลยนะครับ ที่ทางทยอยเร่งอุปกรณ์เตรียมส่งมอบ แล้วก็ชุดนี้เป็นรุ่น ตัวนี้เป็นออเดอร์2ใบมาเราจะหมด มี2ใบตัวนี้ออเดอร์ครับที่กำลังฟ้าเกียงเด่นอุดมก็กำลังทำฝาเกียง ตัวนี้ก็เป็นชุด4x4 1ชุดนะครับนี่ครับบรรยากาศ แป๊บนึงนะครับ <laughs> มาจากอำเภอไหนนี่ครับป้า มาจากอำเภอไหนครับ
แต่อำนาจ
อำนาจเจริญผมมาน้ำกันวะครับ
มาจากกันทะลักครับ
โอกันทลักษ์ศรีสะเกษ มาจากอำเภออ้าวคนงานนะครับนี่คนงานเราเนี่ย
ครับผม
<laughs> นี่ครับบรรยากาศวันเสาร์ครับวันนี้เสาร์ที่ 13 เมษายนนะครับนี่ครับบรรยากาศวันนี้ คือคืนครับอยู่ที่โซน3กำลัง บันม่วนหาครับนี่ครับข้างในก็เยอะครับวันนี้ ตอนนี้4x4 2ชุดนะครับ 4x4 มีโคราช แล้วก็ พัทลุงตรังเชียงรายนะครับ แล้วก็ 8x8 แล้วก็ชุดนี้ก็ 8x8 เนี่ยไปที่ จังหวัดพะเยานะครับ อาจารย์ชาวันนี้ก็ไปอาจารย์ช้างมาจากจังหวัดไหนครับนี่ เพิ่งมาจากส่งอำนาจเนาะนี่เพิ่งไปอำนาจเจริญเพิ่งกลับมาครับ ไปส่งตั้งแต่7 โมงเช้าครับ คือต้องทำงานเลยเวลาเพราะว่างานเร่งจริงครับวันนี้ แล้วก็ VVI ได้2ใบเด้อ VV นี่รุ่น ICS เนาะ นี่ครับ ICS ทยอยเร่งเตรียมส่งมอบลูกค้าบรรยากาศวันนี้เนี่ย ด้านข้างก็รอ8x8นะครับ 8x8 นี่ เมื่อวานนี้ตู้75ใบครับวันนี้หมดแล้วครับเมื่อวาน75ใบ นี่ครับผมมอบทุกวันครับเร่งแพ็คส่งที่ลูกค้าสั่งจองมาครับวันนี้ นี่ครับโปรดีทีเด็ดวันนี้4x4จะรอชมกันครับวันนี้เราจะอัดกันแน่นๆกันวันนี้ 4x4 เหนือกับใต้นะครับ พะเยากับโคราชนะครับ <laughs> แล้วก็ 2x2 ชุดนี้ น่าจะไปชุดที่ ศรีสะเกษกับศรีสะเกษ2ใบ วันนี้เหนือกับใต้ใช่ไหมครับ4x4
ใช่ครับใช่
นี่กำลังประกอบครับทีมงานกำลังลองระบบเสียงลองต่างๆตู้ sub bass เทอร์โบ 2,700 บาทไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับนี่กับงานบรรยากาศเร่งๆวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับนี่ ตัวนี้ชุดไหนครับ 4x4 เซต8ใช่ไหมนี่ ประกอบเสร็จแล้วเนาะ
ครับผมกำลังจะเอาขึ้นรถครับ
นี่ครับ กำลังขึ้นรถนะครับเราขึ้นรถ พี่น้องทางใกล้ทางไกลก็ทยอยเร่งส่งมอบนะครับ นี่ไปแล้วครับนี่โอ้ที่อาจารย์ออเดอร์มาที่อำเภอเสริงสางครับรอรับอำเภอเสริงสาง นี่ไปตรังกับพะเยาครับนี่ชุดนี้ไปนี่ครับ นี่ครับทยอยเร่งส่งมอบอะไรนะ พิษณุโลก อะไรนะ อีกชุดหนึ่งวะ ออเดอร์มานะครับออเดอร์มารัวครับวันนี้ลูกค้าสั่งเยอะ นี่สุรินทร์ครับสุรินทร์ อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับชุดเครื่องเสียง 4x4 เนี่ยที่ก็ไปที่สุรินทร์ครับ 4x4 นี่ครับสุรินทร์ แล้วก็ชุดนี้จังหวัดอะไรครับนี่ อุดรธานี แล้วสมุทรปราการนะสมุทรปราการนะครับ บรรยากาศลูกค้าอยู่หน้าร้านครับวันนี้ครับ หลายชุดจริงๆครับโอ้เดี๋ยววันนี้13 เมษายนครับโอ้13 มีนาคมครับมีนาคม ลูกค้าทยอยเร่งรอรับครับ ที่ขึ้นรถอยู่แล้วก็มีครับ วันนี้ส่งมอบกับโปรดีทีเด็ดทุกวันกับโปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะ0856313001 ออเดอร์เตรียมส่งมอบทุกวันนะครับ V2 อยู่ที่โปรโมชั่นเดิม 1,950 บาทนะครับ ตัวนี้ห้องอัน8ใบนะตัวนี้ ว่ากัน8ใบนะ8ใบทราบประกอบไปก้อนอะไร8ใบ V3 เนี่ยแพ็คส่งนะตัวนี้ ไปโคราชแล้วก็ โคราชกับอะไรนะตังเนาะไปกับโคราชกับตัง คุณก็เหลือ4ใบนะครับนอกจากประกอบดอกกิ๊บทั้งหมดเลยตัวนี้ นี่ครับสถานที่กว้างก็กลายเป็นที่แคบคับขันเลยเนาะอาจารย์บอยเนาะ
ครับ
อาจารย์บอยเมื่อวานนี้หาแนวแก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้เลยให้ไปทำอะไรนะ
ไปพอเนี่ย
เดี๋ยวครับ
ไปพอเนี่ยแก่ไปถ่ายรวด
เดี๋ยวไปเจอแนวแก่แนวแก้ก็คือแนวถอน หรือว่าเครื่องดื่มภาษาอีสานเรียกว่าเครื่องดื่ม เนี่ย เอ้าเอาพ่อไปไหนคอปเตอร์
เออไม่รู้ว่าตื่นหรือยังครับ
ไม่รู้ตื่นเมื่อวานนอน <laughs> ลูกชายโกตองครับลูกชายโกตองลูกชายปาตองเมื่อวานนี้พ่อนอนครับวันนี้ยังไม่ตื่นครับ นี่ป้าตองครับ ป้าตองแกจะล่องหนครับล่องหน <laughs> นี่ทยอยเร่งส่งมอบลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่สั่งจองกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับอัดกันเลยครับ10 กว่าชุด วันนี้เร่งส่งมอบทุกวันนะครับตามที่สั่งจองเนี่ย ก็ออเดอร์ทุกวัน ครับ มาจากอำเภอไหนครับ
ไปทางหลักครับ
เบญจลักษ์ครับ
กันทะลักกันทะลัก
โอกันทากำทะลักครับโอ้รอตู้ครับเนาะอ๋อครับเนี่ยรอตู้ครับ
เอาชุดแขนอีกขาหนึ่งนะครับ
โอ้เอาชุดแขนอีกหนึ่งข้าง ไอ้เกี้ยงไอ้เกี้ยงเอาชุดแขนอีกหนึ่งข้างนะ เล็กๆ เอา100 100ครับ100 100 บาทครับมือหนึ่งมือสองนี่ชุด8x8ก็เตรียมรันกันต่อครับเตรียมรอคิวทยอยทดสอบกัน ชุดนี้ก็ จังหวัดตรัง ชุดนี้ก็ไปที่ เดี๋ยวรอออเดอร์ครับตัวนี้ แล้วก็แหลกนี้นะอาจารย์กะ อาจารย์กะก็จะ8x8ต่อ8x8นี่8x8 4ชุด4x4ก็ประมาณ น่าจะ6ชุดครับ4x4แล้วก็2x2 12ชุดครับวันนี้ 10สำหรับ2x2เนี่ยลูกค้า เดี๋ยวป้าสวัสดีครับป้าจากจังหวัดไหนครับสวัสดีครับ
อยู่เขื่องนี่ล่ะ
เครื่องในครับเนาะโอ้อยู่เครื่องในครับอยู่เครื่องใน
มันเสีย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 
ครับมันเสียมมันเสียมไม่ไกลครับไม่ไกลอยู่ใกล้กันครับมันเสียม อยู่ที่เครื่องในนะครับเนี่ยแผนกแพ็คก็ทยอยแพ็คส่งนะครับ นี่ก็ทยอยประกอบอีก12ใบ นี่ตะแกรงยังไม่ขันครบเพราะว่าเรา นี่ครับ V2 1,950 บาทสีเพิ่งแห้งสดใหม่ๆครับนี่สีเพิ่งแห้งสดๆครับนี่ ต้องดูว่าสินค้าที่สดจริงๆไหมครับเนี่ย ครับ มาดมดูสีได้ครับ <laughs> นี่สีสดจริงๆครับนี้ สีระเบิดที่เราใช้นะสี TOA ครับนี่เคลือบเนื้อไม้เพื่อเนื้อไม้สวยงามนะครับ สวัสดีครับอาจารย์มาจากอำเภออะไรครับ
ครับผมมาแต่อำนาจครับ
ครับ อำนาจเจริญอ๋อครับผมมาเดือนชมนะครับเนี่ย บรรยากาศครอบครัวเครื่องเสียงครับบรรยากาศวัน เสาร์ครับวันนี้ บรรยากาศอีกหนึ่งวันครับ วันอาทิตย์ร้านหยุดนะครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ ทีนี้ไปไหนบ้างชุดเครื่องเสียงชุดไหนบ้างครับนี่ โอ้ชัยภูมิอำเภอคอนสารครับคอนสารชัยภูมิตอนนี้ไปขอนแก่น อำเภอน้ำพองขอนแก่นนะครับนี่ครับไปทีเดียวจังหวัดนะครับสำหรับชุด4x4ก็ทยอยเร่งอุปกรณ์ตู้นะครับตอนนี้ อุปกรณ์ตู้อุปกรณ์เครื่องเสียงทยอยวันนี้ก็ น่าจะ10 อัพนะวันนี้12 13ชุด อ่ะก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ13 มีนาคมเดี๋ยวช่วงบรรยากาศตอนนี้ก็กี่โมงครับตอนนี้ ประมาณกี่โมงตอนนี้ เที่ยง 3 นาทีสั่งข้าวยัง โอ้ นี่ตะแกรงลูกค้านะครับจังหวัดตรังนะครับรอรับเลยนะครับเป็นจังหวัดตรังนะครับตะแกรงก็ ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ อ่ะก็ไว้ประมาณนี้ครับกับบรรยากาศ นำมาฝากวันนี้กับชุด 4x4 ภาคเหนือปะทะแล้วนะภาคอีสาน โคราช ใต้ปะทะเหนือ เดี๋ยวรอชมครับช่วงบ่ายๆครับเราอัปเดตให้ชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามฝากด้วยกันแล้วกันกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับบรรยากาศเรานำมาฝากทุกวันเราอยู่ที่โซน 3 ตอนนี้นะฮะอัปเดตทุกวันกับสินค้าวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงนะครับ 0856313001 อัปเดตทุกวันที่โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ